ครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับ ดร.ศักดิ์ชัยพิทักษ์วงศ์นะครับคณบดีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาของมหาวิทยาลัยบูรพาครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็ขอให้อาจารย์พูดถึงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ครับ
ครับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้คือเราใช้คำว่า BUU on the beach นะครับหรือบูรพาร่วมพิทักษ์รักหาดบางแสนครับ
ครับ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมเรื่องการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ซึ่งเป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยบูรพาที่สำคัญกว่านั้นก็คือเราใช้พื้นที่ที่ทางมณฑลทหารบกที่ 14 ได้มาจัดพื้นที่ไว้ร่วมกับ เทศบาลเมืองแสนสุขนะครับ
ครับ
ที่จัดระเบียบไว้นั้นเป็นที่ให้ประชาชนมาใช้ในการพักผ่อน
ครับ
นะครับ วันนี้มหาวิทยาลัยบูรพาก็มาร่วมจัดก็คือ เป็นการจัดกิจกรรมเรื่องการออกกำลังกายการพักผ่อน
อืม
นะครับ โดยเฉพาะกิจกรรมกีฬาชายทะเล
ครับ
ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างเทศบาลเมืองแสนสุข มหาวิทยาลัยบูรพาและก็มณฑลทหารบกที่ 14 โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือสกอ.นะครับกิจกรรมในวันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่ต้องการให้นิสิตของมหาวิทยาลัยบูรพาประชาชนทั่วไปนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ได้มาใช้พื้นที่ที่จัดระเบียบไว้ในการพักผ่อนท่องเที่ยวออกกำลังกายและที่สำคัญก็คือนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพานั้นจะมีส่วนช่วยกันในการที่จะรักษาความสะอาดช่วยกันทำความสะอาดบำเพ็ญประโยชน์นะครับ
อืม
เพราะมหาวิทยาลัยบูรพานั้นเกิดมาคู่กับหาดบางแสน และปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ 60 ปีของมหาวิทยาลัยบูรพาจึงจัดกิจกรรมนี้เพื่อนิสิตและก็ชุมชนของบางแสนครับ
ครับแล้วสิ่งที่อาจารย์คาดหวังกับกิจกรรมนี้ว่าจะได้รับอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
สิ่งที่รับแน่นอนอันที่หนึ่งครับ ความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆ ในการช่วยกันจัดระเบียบนะครับ รักษาสิ่งแวดล้อมส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยว และก็กิจกรรมการออกกำลังกายโดยเฉพาะชายหาด เช่น กีฬาชายหาดวอลเลย์บอลแอโรบิกชายหาด และเกมต่างๆ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นผมว่าเป็นการสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่เข้าร่วมทั้งนิสิตประชาชนทั่วไป และที่สำคัญวันนี้มีชุมชนเป็นอสมนะครับ ที่เป็นประชาชน กลุ่มชุมชนในเขตบางแสนนี่มาร่วมกิจกรรมด้วยครับ
ครับ ครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณดร.ศักดิ์ชัยพิทักษ์วงศ์นะครับที่ให้สัมภาษณ์เราในวันนี้นะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ ครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณฉัตรชัยศรีวิไลนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาทักษะความสามารถและกิจกรรมนักศึกษาจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับสำหรับสกอ.นะครับที่เข้ามาสนับสนุนในกิจกรรมนี้นะครับเข้ามาสนับสนุนด้านอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับผมสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ในนามของรัฐบาลก็คือ เรารับนโยบายรัฐบาลในการพัฒนาคน พัฒนาชาติ สร้างคนสร้างชาตินะซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนั้นทางสกอ.สนับสนุนงบประมาณส่วนหนึ่งประมาณ
ครับ
400,000 บาท เพื่อพัฒนานักศึกษาในมหาลัยบูรพาก็คือคณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ซึ่งเราจะให้งบประมาณสนับสนุนทุกๆปีนะครับ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนี้เป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องนะครับ ในการเชื่อมโยงเครือข่ายชุมชนท้องถิ่นในตำบลแสนสุขนะครับ
ครับ
รวมทั้งพี่น้องประชาชนนะครับในชุมชนตำบลแสนสุขนี้ให้มีการออกกำลังกายนะครับ เพื่อให้นิสิตนักศึกษาได้มีพลังนะความคิดความอ่าน รวมทั้งพัฒนาจิตใจนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัวนะครับ
ครับ
ซึ่งนิสิตนักศึกษาของมหาลัยบูรพาก็มีส่วนร่วมในโครงการนี้ ตลอดมาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้เรายังให้มหาลัยบูรพาเป็นแกนนำในการพัฒนาเชื่อมโยงเครือข่ายทั้งหมด 16 สถาบัน 16 มหาลัยของสถาบันอุดมศึกษาของรัฐในภาคตะวันออกนะครับ ซึ่งนำโดยท่านอาจารย์ศักดิ์ชัยพิทักษ์วงศ์นะครับ
ครับ
ก็ จะได้เห็นว่านิสิตนักศึกษาเขามาช่วยกันรณรงค์
ครับ
เพื่อจะให้ ชุมชนท้องถิ่นได้มีการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง เมื่อสุขภาพจิตใจเราแข็งแรงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
แล้วก็การคิดการอ่านของเด็กมันก็จะเชื่อมโยงถ่ายทอดไปสู่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยครับผม
ครับ ก็นับว่าเป็นกิจกรรมที่เกิดประโยชน์มากนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากนะครับที่พวกเราได้มาชุมนุมทำกิจกรรมอันเป็นพิเศษ ของมหาวิทยาลัยบูรพา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงาน3แห่งก็คือ เทศบาล เมืองแสนสุข มณฑลทหารบกที่ 14 ชลบุรี แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา กิจกรรมในวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำให้พวกเราจะเข้าใจและก็มีความสุขกับ กีฬาทางน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆซึ่งไม่เคยรู้จักว่ากีฬาทางน้ำนั้นมีอะไรบ้างที่สามารถจะ เล่นแล้วก็ทำให้เกิดความสนุกสนานและในเวลาเดียวกันก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย เพราะนั้นต้องขอขอบคุณ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา ท่านคณบดี แล้วก็คณาจารย์ บุคลากรรวมทั้งนิสิตของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ได้มาช่วย งานในวันนี้ให้สำเร็จรุ่ล่วงไป ได้อย่างดี ขออวยพร ให้ทุกๆท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีความสนใจที่จะออกกำลังกายด้วยกีฬาทางน้ำต่อไป ขอเปิดงานครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้รักษาการแทนอธิการบดีนะคะ ได้มอบของที่ระลึกให้กับผู้สนับสนุนค่ะ ท่านแรกนะคะ พันโทอภิชาติวรรณเรศค่ะ ผู้แทนจากมณฑลทหารบกที่ 14 ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะ และอาจารย์ฉัตรชัยศรีวิไลค่ะ ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาทักษะความสามารถและกิจกรรมนักศึกษาจากสกอ.ค่ะ และอีกท่านนะคะ เป็นตัวแทนจากเทศบาลเมืองตำบลแสนสุขค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้สนับสนุนทั้ง 3 รายด้วยค่ะ และในโอกาสนี้ค่ะ ขอให้ท่านประธานในพิธีค่ะ กดแตรลมเป็นสัญญาณให้กับการเริ่มกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนะคะ เราจะเต้นแอโรบิก
โอเคค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยว
ช่วงแรกของการเต้นแอโรบิกนะคะคือการ
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
แต่ละเวทีอาจจะท่าเต้นไม่เหมือนกันนะคะ เราตามคนนำของเราเลย ใครอยู่หน้าเวทีไหนเต้นตามเวทีนั้นค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะพี่อสมทั้งหลายนะคะขยับเข้ามาหาน้อง
สุขภาพดีไม่มีขายครับ อยากได้ต้องออกกำลังครับ
ให้มาเต้นนะคะ ไม่ใช่ให้มาถ่ายรูปพี่เขา
ใครบอกทหารมีแต่บึกบึนครับ น่ารักก็มีครับ ข้างหลังครับ พี่ๆทหารครับ นานๆได้ยินเสียงเพลง ขอบคุณ
ใน 2 ปีก่อนนะคะ 2 ปีก่อนเรามีทำ World Record Aerobic on the Beach ที่เมืองพัทยานะคะ แต่นี่ก็คือเป็น World เป็น record
ง่ายครับ เจมส์ลองไหมครับ โจลองไหมครับ พี่ๆเราเจ้าหน้าที่จาก คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาครับลองดูไหมครับ กระดานโต้คลื่นไหนครับ จะกระเออครับ
แยกตามที่สนใจเลยนะคะ แยกตามกิจกรรมที่ตัวเองสนใจเลยนะคะ จะมีกิจกรรม
จากปัญญาครับช่วยเราชักเกอร์ไว้หน่อยครับช่วยชักเกอร์ครับ เราช่วยชักเกอร์หน่อยครับ ไม่ดีครับ มาครับ มีน้องสนใจชักเกอร์ครับพยาบาลน้องพยาบาลสนใจชักเกอร์ครับ น้องพยาบาลชอบชักเกอร์มากครับ เฮ้ย โครงการนี้ขึ้นมานะครับขอบพระคุณมากๆครับ รวมถึงสกิมไทยนะครับ skimthai.com ด้วย